ไม่ต้องใครคนพูดเก่ง
ใช่
ติดอะไรติดยาดิติดยามันก็ต้องไปเลิกไม่เกี่ยวกัน
ไปแล้วเดี๋ยวไปทำมาบอก
ได้เลยไหม โอเคนะคะ
มา
โอเคค่ะพร้อมค่ะ5 4 3 2โอเคค่ะพูดถึงภาพยนตร์วันนี้หน่อยค่ะสำหรับรอบกาล่าวันนี้ พูดถึงภาพยนตร์วันนี้หน่อยค่ะรอบกาล่าวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
มาริโอรู้สึกไงครับ
โอ้ครับก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าวันนี้ก็เป็นงานใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้ดู Six Character มายาพิศวงพร้อมกันนะครับ
ความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะเจ้าค่ะ
ความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ เป็น บุคคลสองโลกมาเจอกัน แล้วก็เหมือนเราต้องมาค้นหาความจริงกันแหละว่าจริง ๆ แล้ว เขาใครต้องการอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ในเรื่องนี้แต้วก็รับบทแบบเหมือนเราก็เป็นตัวแทนของนักแสดงเนาะเพราะเราก็เป็นดารานำหญิงและชาย
ครับ
ที่มีแบบความนิยมมากๆในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ คือวันนี้ในสำหรับแต้วนั้นรู้สึกว่า เราเองรับบทเป็นดารา แล้ววันนี้ก็มี ศิลปินที่เป็นรุ่น ครูทั้งหลายมาชมงานที่เราตั้งใจทำกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างแปลกใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นดีใจมากๆที่มีโอกาสได้อยู่ใน production นี้ค่ะ
พี่แพนล่ะคะ
ค่ะก็เป็นเกียรติมากค่ะสำหรับSix Character นะคะมายาพิศวงดีใจที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้กับ พี่ๆน้องๆนักแสดงทุกคนจริงๆมันเป็นเรื่องที่ มันดูแล้วได้ข้อคิดมันสะท้อนอะไรหลากหลายอย่างโดยเฉพาะในพวกเราในฐานะศิลปินนักแสดงอะค่ะก็อยากให้ได้ลองติดตามชมดูนอกเหนือจากความสนุกมีอะไรอีกมากมายที่เราจะได้จากเรื่องนี้จริงๆแล้วก็เป็นความตั้งใจของหม่อมน้อยของทีมงานและนักแสดงทุกคนที่อยากจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยสำเร็จสมบูรณ์ให้ได้ชมกันนะคะก็ฝากด้วยค่ะ
พี่แอฟนะคะเรื่องนี้ก็แบบว่าพลังงานอารมณ์เต็มที่เหมือนกันดูจาก teaser
โอ้ยเรียกได้ว่าทุกตัวละครค่ะ ทุกคนจะมีพลังในแบบของตัวเอง แล้วก็เอาง่ายๆก็อันนี้ก็คือคนละโลกกันเนอะอยู่กันคนละมิติก็จะมีพลังงานที่แตกต่างกันไปค่ะหรือแม้กระทั่งมิติเดียวกันเราก็จะมีพลังงานกันคนละก้อนซึ่งเรื่องพวกนี้สุดท้ายแล้วเมื่อดูแล้วมันก็สะท้อนกลับมาในชีวิตจริงเราของเราเนี่ยแหละค่ะ
บทน่าสนใจยังไงคะสำหรับเรื่องเรา
บทใช่ไหมครับคือบทละครเรื่องนี้ครับเป็นบทละครบทประพันธ์ที่มีมา100 ปีแล้วพี่ แล้วก็เป็นบทที่รู้จักกันทั่วโลกแล้วครับแล้วเราเหมือนเป็นแบบว่าตัวแทนของนักแสดงของประเทศไทยเราอะที่งานของเราจะได้ออกไปสู่สาธารณชนทั่วโลกแล้วเราก็ทำแบบเต็มที่ดีที่สุด ก็คือวันนี้ภูมิใจมากครับที่ทุกคนจะได้ดูกันนะครับ
นี่แหละครับ character เราเรื่องนี้น่าสนใจยังไงบ้างครับ
ครับ ก็อย่างที่แต้วบอกไปแหละเราเป็นตัวแทนฝ่ายดาราที่เป็นนักแสดงของในเรื่องนะครับแล้วก็ต้องรับบทบาทที่แตกต่างกันออกไปในหลายๆเคสหลายๆอย่างแต่ที่อยากจะบอกคือหลายคนถามถึงเรื่อง ความแตกต่างอยากจะเห็นหนังไทยในรูปแบบใหม่อยากเห็นหนังไทยที่สามารถไปเทียบกับระดับเกาหลีได้หรือว่าฮอลลีวูดได้ ระดับเอเชียได้ผมว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ทุกคนได้มันมีความแตกต่างจากหนังไทยทั่วไปแล้วก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นหนึ่งใน7ภาพยนตร์ที่เข้าชิงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมระดับเอเชียก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆครับสำหรับมายาพิศวงครับ
พี่พลอยล่ะครับ character ดูจาก teaser ดูเป็นคนเรียบร้อย
ครับ
ยังค่ะ
ครับ ไม่เคยลองเป็นชู้มาก่อนเลยครับ ก็เลยมาลองที่เรื่องนี้ครับ
แล้วเป็นไงครับเนี่ย
ถูกใจ
ฮะ
ติดใจไหมครับ
อย่างเมื่อกี้ที่ฮัทบอกว่าบทประพันธ์ของเรื่องนี้เป็นบทประพันธ์ที่มีมาแล้ว100 ปีนะแต่ว่าตอนแรกที่รู้ว่าเป็นบทประพันธ์100 ปีอะยังรู้สึกตกใจนะว่าเฮ้ยถึงแม้มันจะผ่านมา100 ปีแล้วอะแต่ว่ามันยังมีความทันสมัย
อัปเดตมาก
อัปเดตที่แบบว่ามันไม่ได้ดูเชยหรือว่าดูแบบว่าเป็นของเรื่อง100
ใช่
ปีที่แล้วเลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหคนเขียนเมื่อ100 ปีที่แล้วคือเก่งมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันเขียนล่วงหน้ามา100
จริงครับเฮียบอย
ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีการทำมาแล้วหลายเวอร์ชันนะครับตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันของประเทศไทยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับเป็นเกียรติของเราด้วยที่เราได้มาร่วมแสดงเรื่องนี้ครับก็ฝากด้วยดูเรื่องนี้ อย่าลุกไปไหนอย่าลุกไปห้องน้ำครับเพราะถ้าคุณลุกไปคุณอาจจะไม่เห็นผมอีกเลย
อ่า
อ้าว
นึกว่า
ก็บอกว่าดูไม่รู้เรื่อง
ผมจะหายไปผมอยู่แป๊บเดียว
อ๋อ
ก็จะร่วมงานกับหม่อมมาหลายเรื่อง
น้องงานกับ
เรื่องนี้ให้ประสบการณ์อะไรที่ใหม่ๆขึ้นมาบ้าง
โอเองนะครับก็ร่วมงานกับหม่อมมาก็หลายเรื่องแต่ว่า ในงานแสดงของผมก็ไม่เคยรับบทเป็นผู้กำกับนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยนะครับแล้วก็การเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันเพราะว่าต้องคุมทุกอย่างต้องคุมเกมแล้วก็มีเรื่องมากระทบเขาค่อนข้างเยอะมากครับก็เป็นบทที่ท้าทายมากๆต้องยอมรับว่าวันแรกที่อ่านครับมึนตึบครับปวดหัวแต่พอเรามีโอกาสได้ซ้อมกันครับเราลูกศิษย์หม่อมเราได้ซ้อมกันเป็นปีนะครับก็รู้สึกมันดีขึ้นเยอะมากครับแล้วก็เจออะไรใหม่ๆในการซ้อมตลอดครับก็
อืม
บอกเลยว่าห้ามพลาดครับสำหรับ Six Character ครับ
การทำงานกับหม่อมน้อยเป็นไงบ้างคะพี่นิว
ครับ
พี่นิว
ก็แน่นอนว่าทุกคนรู้แล้วว่าหม่อมเป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานมากนะครับละเอียดมากคือถ้าเกิดว่าไม่ดีจริงหม่อมไม่ปล่อยอยู่แล้วตั้งแต่การซ้อมแล้วเราได้อะไรเพิ่มเติมเยอะมากๆแล้วการแสดงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนเป็นศิลปะที่มีชั้นเชิงมีความสูงส่งมากๆหม่อมสอนเราตลอดอยู่แล้วว่าการแสดงเป็นสิ่งที่เราต้องเต็มที่กับมันแล้วหม่อมเป็นคนที่เต็มที่กับทุกๆงานแน่นอนว่าการทำงานของหม่อมก็จะไปสุดในเรื่องของความตั้งใจอยู่แล้วแล้วเวลาเล่นหม่อมก็จะให้เราผ่อนคลายได้เต็มที่แต่ว่าทำงานเราต้องตั้งใจให้เต็มที่แล้วก็เรื่องนี้ก็จะโชว์ให้เห็นว่าความเต็มที่ของเราทุกคนเป็นยังไงครับ
พี่แอฟเป็นตัวแทนละกันค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม ฝากเชิญชวนมาดูเรื่องนี้เป็นตัวแทนของนักแสดง
ค่ะก็อยากขอให้ทุกคนมาดูเรื่องนี้กันเยอะๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มาจากบทประพันธ์อันทรงคุณค่ากว่า100 ปีนะคะ โดยผู้กำกับชั้นครูชั้นอาจารย์นะคะ ของพวกเราแล้วก็ของคนไทยทุกๆคนนะคะ อย่างหม่อ น้อยนะคะ แล้วก็เป็นการรวมตัวนักแสดงนะคะ ชั้นนำของเมืองไทย
มีนักแสดงลับอีกมากมายครับที่อยู่ในเรื่อง
มีเซอร์ไพรส์ค่ะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องอีกนะคะ ก็เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยค่ะ รับรองว่านอกจากความสนุกความสวยงามและเมียดละไมตามแบบฉบับภาพยนตร์ของหม่อมน้อยแล้วเนี่ยก็ยังจะได้ข้อคิดดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ
รบกวนสอบถามอาการของนิดนึงหลายคนเป็นห่วงมันเป็นยังไงบ้างคะ ไม่
โอ้ โอ้
พี่โอละกัน
ครับตอนนี้ครับหม่อมก็ยัง รักษาตัวอยู่ครับที่โรงพยาบาล
ได้เข้าไปเยี่ยมบ้างไหมคะ
เราลูกศิษย์ก็ได้เข้าผลัดกันเข้าไปเยี่ยม
ผลัดกันเข้าไปค่ะ
ได้ฝากอะไรถึงได้ฝากเรื่องนี้บ้างไหมคะเพราะ
หม่อมเป็นห่วงครับหม่อมเป็นห่วงวันนี้มากๆเพราะว่าหม่อมอยากให้งานกาล่าออกมาดีด้วยอะไรเงี้ยครับหม่อมก็ยังกังวลเรื่องงานเขาตลอดครับหม่อมเป็นคนที่เอาเรื่องงานมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
เวลาเขาไปเยี่ยมทุกครั้งแกก็จะถามถึงเรื่องงานเนาะ
ใช่
แล้วก็รอวันนี้มากๆครับที่จะได้ ให้ทุกคนได้เห็นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแกอยากให้ทุกคนได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆครับ
เหมือนหม่อมตั้งใจกับเรื่องนี้มาก
เรียกว่าสำหรับโอ้ว่าเป็น masterpiece ของหม่อมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่หม่อมแบบอยากจะทำมานานแล้วก็ตั้งใจมาก
พูดอะไรถึงหม่อมนิดนึงกับหนังเรื่องนี้ได้ออกแล้วเนาะ
ๆครับ
ตัวแทนหม่อมนิดนึงค่ะหม่อมดูอยู่อะไรแบบนี้นะตอนนี้
ก็ สำหรับเรื่องนี้แต่ว่าคือในฐานะที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราก็เป็นศิษย์หม่อมด้วยค่ะแต่ว่ามันเป็นตัวแทนของคำสอนที่ดีมากๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเราเรียนการแสดงแล้วเรารักศรัทธาในอาชีพการแสดงแล้วเราพยายามจะถ่ายทอดจิตวิญญาณของตัวละครไม่ว่าจะในทุกงานไหนอะออกไปอะไรเงี้ยเรื่องนี้เหมือนเป็นตัวแทนคำสอนของหม่อมที่จะส่งต่อไปถึงคนดูอะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเนี่ยแต้วคิดว่านี่คือสิ่งที่แต้วได้จากเรื่องนี้การทำงานในเรื่องนี้แบบสอนแต้วด้วยแล้วแต้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่า ความสำคัญของการมีชีวิตอยู่ความหมายของมันคืออะไรเราก็จะได้จากเรื่องนี้ค่ะ
พี่แพนสักหน่อยครับ
ค่ะ
ฝากอะไรถึงหม่อมหมายถึงว่าแบบว่า
หม่อมคะ ก็ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนทั้งหม่อมเองทีมงานนักแสดงก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ในการ ทำภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เกิดขึ้นค่ะแล้วก็อย่างที่แต้วบอกว่าจริงๆมันเหมือนมันเป็นสะท้อนอะไรหลายๆอย่างให้เรา ได้ข้อคิดดีๆมากมายจริงๆค่ะก็อยากให้คนที่ดูได้อะไรดีๆกลับไป ปรับใช้กับตัวเราเองด้วยเช่นกันนะคะก็ฝากผลงานเรียกว่าเป็นชิ้นสำคัญของหม่อมนะคะให้ทุกคนได้ชมกันในชิ้นนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ